ทิมาทิ่แรงอันเสีย่างมานึกผลงานเพลงนะผมมือนี้เป็อมือทาพิสูจน์ก็ทัดเดไมืองโคนูเป็นขจดเป็นยืดเลยคโอเคค่ะพ่อ้เรเยเอา่มาองมี้อมอีม้งม้มอต้อม่ bác sĩ nó gọi máy quá rồi này đi đi bỏ máy đi nó không biết cái này nó đi nó đi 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 เ็บเสียงไหมแค่ไม่ใ่บทเสีอยู่เลช่ไหมบโว้ยรู้เป็นนักเตะรู้แล้ววัที่จริงอ่ะูเป็นนักร้องใช่ไหมล่ะแม่ใช้กวันี้ที่จะต้องเลแม่ไปแล้ี่พ่อแล้วนี่ช่วยทีเดียวเต็มปอดจับาฮะตอนแรกตอนแ่อนนั้เป็นนักร้องวมา นักรอหานไม่อยากเปลี่ยนื้อเาจขว้นมาจะขวสนามเปลี่ยนซื้อจะวาต้องเปลี่ยนซื้อเี่ยนตลอดจะซุปเอไรให้เขาเปลนอเขาลไปตอนแรกมาสมัยงำ่อนมาสมัเป็นนักรอ่เปลยอเปลี่ยนื้อไต้องใช้อเสีดีรต่ไใ้าดูอันุเ็นเน้อนอะไรอันับเปลี่ยนนซื้อ มาเลยในรูปซีนขอดูหน้าบนปากท่องเลยซี่นปากท่องกับเขาหนักนี่วันนี้มาตกครับไปตรงนะครเมื่อคือที่ใครได้ดูไลฟ์ดีพีแฟนดีบ้างนะโอ้โหไอ้ยังเหนือยต่างมเช็คครับผมสวัสดีครับ ปากช่องนะครับผมจะมารัคมรอีมาที่ทางด้วยนะผมมีขอบุณทีางกาอย่างแรงอลรแลนดิ้งนะผมนํางเสืตัวเกี่ยวกับมางอนของพ่กปากช่องนะผมมีมองันมาทางผทน่นอันหันดาาทางผถาเจาดียวเดียยคนตายเดียดีบคนตายเดย คือส <Cornell. S 2> ีแกเร่อร้อสนเนาะจับจับจ้าไอ้ว่าเอาห้ามมองตางอ้แตครัพแปะแท่มมหมองตาบ่ตไก่เ็ดที่มันงเงินเอามาถึงไม่มอตาบเป็ดหนวเ็นไหนอันเมครับาบบอกว่าสีบาทใบหาม่เพื่นตายรอดลูก